Literally, the buckets have an ice cube inside of them. It's crazy. And check out the power of this thing. So the guns cost around $15, but to fill up, like I said, 10 baht. And watch this. <laughs> Yeah, you regret it after you do it, but it feels so good doing it.
โอ้คนเขมรถึงกับตาถลนออกจากเบ้าเลยนะครับ เมื่อล่าสุดได้ทราบว่าฝรั่งที่ปกติใช้ชีวิตอยู่ในกัมพูชา แต่พอถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์กลับบินมาที่ไทยซะอย่างนั้น แถมแค่นั้นไม่พอนะครับ ยังมีการทำรีวิว สงกรานต์ที่ไทยเนี่ยมันยิ่งใหญ่อลังการกว่าที่คิดไว้มาก โอ้ my god แบบนี้คนเขมรเขาจะไม่ดิ้นกันพล่านหรอครับเนี่ยก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนะแบบนี้ แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้ว แล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วย ใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังช็อกตาตั้งกันเลยทีเดียว ซึ่งเรื่องราวมันก็จะเกี่ยวข้องกับงานสงกรานต์ของเรานั่นเอง โดยช่วงนี้นะครับอย่างที่รู้กันเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์ของไทยเราอย่างแบบ 100% อย่างเป็นทางการ แน่นอนนะครับในช่วงนี้ก็จะมีต่างชาติแห่เข้ามาเที่ยวที่ประเทศไทยกันค่อนข้างจะมาก ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันก็มีสื่อของกัมพูชาได้มีการทำบทวิเคราะห์เอาไว้ด้วยนะครับว่าสงกรานต์ปีนี้ของประเทศไทย นักท่องเที่ยวน่าจะหนีหายกันไปหมดเพราะเพิ่งจะเกิดภัยแผ่นดินไหวเกิดขึ้น แล้วดันมีตึกถล่มด้วยนะ ต่างชาติก็น่าจะแห่ไปเที่ยวที่กัมพูชากัน พวกเขาก็เลยมีการเตรียมงานเอาไว้ใหญ่โตเลยนะครับในปีนี้ เพียงแต่ทว่าสุดท้ายแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่เป็นตามนั้นนะเพราะนักท่องเที่ยวก็ยังคงยินดีที่จะเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยอยู่เหมือนเดิม แถมเพลินๆแน่นกว่าเดิมด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นี่แหละที่มันทำให้เป็นประเด็นขึ้นมาเพราะทว่าล่าสุด ในขณะที่กัมพูชานั้นจัดงานสงกรานต์กันอยู่เพื่อหวังที่ฝรั่งบางค่าจะเดินทางไปเที่ยวที่นั่น กลับกลายเป็นว่าฝรั่งที่ปกติอาศัยอยู่ในกัมพูชา แต่พอถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์ดันเดินทางมาเที่ยวที่ไทยกันซะอย่างนั้น คือแห่มากันเยอะมากๆนะครับ มาทำคอนเทนต์รีวิวสงกรานต์ที่ไทยกันเยอะแยะเต็มไปหมด แต่มันจะมีฝรั่งอยู่คนหนึ่งที่อวยเขมรอยู่เป็นประจำนั่นก็คือตาคริส ซึ่งเขาก็คืออินฟลูเอนเซอร์สายท่องเที่ยวนั่นเอง ในเพจ Facebook ของเขาเนี่ยมีคนติดตามมากถึง 2 ล้านกว่าคนเลยนะครับ ถ้าใครที่ไม่รู้จักตาคริสเนี่ยเขาก็คือฝรั่งที่ล่าสุดโดนเขมรวิ่งราวกระเป๋านั่นแหละ ซึ่งสุดท้ายเขาก็ได้กระเป๋าคืนแล้วนะ แต่เขาก็ยังคงอาศัยอยู่ในเขมรต่อ แล้วก็อย่างที่บอกพอถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์แกก็ตีตั๋วเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย แล้วพอมาถึงที่ไทยเนี่ยแกก็ได้มีการโพสต์ว่านี่แหละคือสงกรานต์ครั้งแรกของเขา เขารู้สึกตื่นเต้นมากๆที่ได้เข้ามาเที่ยวที่ประเทศไทย มันยิ่งใหญ่อลังการมากกว่าที่เขาคิดไว้มาก แล้วก็มีการรีวิวไปเที่ยวที่วัดไทยด้วยนะครับ อย่างเช่นวัดท่าทองแถวแถวสุขุมวิทแถวแถวโรงเรียนเก่าของน้านั่นเอง ซึ่งนี่แหละที่มันเป็นประเด็นขึ้นมาเพราะหลังจากที่ตาคริสคนนี้เนี่ยได้มีการรีวิวการเล่นสงกรานต์ที่ไทยแถมมาวัดไทยในช่วงสงกรานต์ โอ้โห คนเขมรก็ออกมาดิ้นกันพล่านในทันทีนะครับ คือพวกเขาไม่พอใจเป็นอย่างมากว่า เอ้าทำไมตาคริสคุณอยู่ดีๆคุณถึงไปเที่ยวสงกรานต์ที่ประเทศไทยล่ะ คุณควรที่จะมาเที่ยวที่กัมพูชาสิ เพราะกัมพูชาเนี่ยคือ original of สงกรานต์หรือว่าต้นตำรับของสงกรานต์นั่นเอง เฮ้อ แล้วก็แน่นอนนะครับไปโพสต์รูปคำว่าสงกรานต์ที่มันมีแกะสลักอยู่ตามกำแพงวัดอะไรของพวกเขานั่นแหละก็คือมามุกเดิมๆแค่นั้นไม่พอนะครับมีคนเขมรอีกหลายต่อหลายคนที่ไปคอมเมนต์ประมาณว่าทำไมคริสคุณถึงทำแบบนี้คุณอยู่ในกัมพูชามาตั้งนมตั้งนานเราหวังว่าจะให้คุณรีวิวสงกรานต์ในกัมพูชาแต่ทำไมคุณถึงเดินทางไปที่ประเทศไทยสงกรานต์ที่ประเทศไทยเนี่ยมันไม่สนุกเหมือนกับกัมพูชาหรอกนะเฮ้ยใช่เหรอแล้วพอคุณไปที่ประเทศไทยคุณก็ไปรีวิววัดไทยทำไมคุณถึงไม่รีวิววัดของกัมพูชาเราบ้างวัดเขมรก็มีการจัดงานสงกรานต์เหมือนกันก็มีการออกมาโพสต์ตัดพ้ออะไรนู่นนี่นั่นนะครับอย่างไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องตาคริสเนี่ยเอาตรงๆมันมีเรื่องงามหน้าของคนไทยแล้วด้วยนะเพราะตาคริสแกก็โดนคนไทยเนี่ยรับน้องในทันทีหลังจากที่เดินทางเข้ามาในไทยนะครับเพราะหลังจากที่แกเดินทางมาไทยวันแรกแกก็เจอกับแท็กซี่ไม่ยอมกดมิเตอร์ก่อนเลยนะครับแต่ก็ยังดีที่แกเนี่ยเป็นจอมเจรจาเป็นคนที่ไม่ยอมอะไรง่ายๆก็เลยมีการต่อรองกับแท็กซี่ว่าถ้าหากคุณไม่กดมิเตอร์เดี๋ยวผมจะไปแจ้ง police ก็คือตำรวจนั่นเองซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าทางสนามบิน AOT ก็ได้มีการเข้าไปขอโทษขอโพยในเพจของแกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแต่เรื่องนี้เนี่ยนะเข้าไปอ่านแล้วก็เข้าไปดูคลิปก็ยังงงๆอยู่นะบางคนเนี่ยเขาบอกว่าคริสเขาเข้าใจผิดไปเองคนขับแท็กซี่ไม่ได้ชาร์จเพิ่มแต่แท็กซี่เนี่ยเขาแค่ต่อรองราคาว่าต้องการที่จะเก็บเงินเพิ่มเพราะว่ามีกระเป๋าใบใหญ่คือมันเป็นกฎของสนามบินนั้นอยู่แล้วนะครับถ้ามีกระเป๋าใบใหญ่เนี่ยแท็กซี่สามารถเรียกเก็บเงินเพิ่มได้คือตรงนี้เนี่ยนะก็ฟังภาษาอังกฤษไม่ออกถ้าหากใครที่อยากจะทราบเรื่องนี้ก็ลองเข้าไปดูที่เพจของคริสแกก็แล้วกันมีชื่อเพจว่า Travel with Chris ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้เห็นว่าฝรั่งที่ปกติจะอวยเขมรอยู่เป็นประจำแต่พอถึงเทศกาลสงกรานต์ดันมาโผล่ที่ไทยซะอย่างนั้นคนเขมรเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่าคริสคุณไปที่นั่นทำไมสงกรานต์ของประเทศไทยนั้นก๊อปปี้สงกรานต์ของเขมรไปนะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคอมเมนต์ทุกคนอย่าไปคอมเมนต์เสียหายกับเขามันเป็นสิทธิ์ของเขาสิเขาจะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้อย่าใจแคบมากจนเกินไปคิดถึงสิ่งดีๆที่เขาเคยทำให้กับเราบ้าง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขอให้คุณมีความสุขในวันสงกรานต์แต่อย่าลืมว่าสงกรานต์ที่กัมพูชาเราก็จัดยิ่งใหญ่เหมือนกันครั้งหน้าเราขอให้คุณมาเที่ยวสงกรานต์ที่กัมพูชาบ้าง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเดี๋ยวสงกรานต์ของเขมรก็จะจัดขึ้นเช่นเดียวกันระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 เราหวังว่าคุณจะมาคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ากลับมาที่กัมพูชาเถอะเรามีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ที่เสียมเรียบชื่อว่าอังกอร์สงกรานต์รับรองว่าคุณจะต้องประทับใจคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมคนเขมรต้องไปคอมเมนต์ถกเถียงกันด้วยเขาเป็นต่างชาติเขาจะไปเที่ยวที่ไหนมันก็สิทธิ์ของเขาเขามาที่บ้านเราเราก็ยินดีถ้าเขาไปเที่ยวที่อื่นแล้วเราดันไปต่อว่าเขาแล้วอนาคตคิดหรอว่าเขาจะกลับมาเที่ยวที่ประเทศเราอีกเราจะต้องไม่ไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขาเราไม่สามารถบังคับเขาได้และที่สำคัญเราต้องไม่พูดถึงพวกบ้านเลขที่2เพราะเดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิดว่าเราเป็นพวกอันธพาลคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคริสคุณกำลังเข้าใจผิดนะสงกรานต์ที่ดีที่สุดก็คือกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าได้โปรดเถอะคริสคุณต้องลองมาสัมผัสสงกรานต์ที่กัมพูชาดูสักครั้ง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขอให้คุณมีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะและหวังว่าสักวันหนึ่งคุณจะมาเยี่ยมชมที่กัมพูชาเราบ้าง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคุณต้องลองมาเที่ยวสงกรานต์ที่วัดอังกอร์แล้วไปต่อที่ผับสตรีทแล้วคุณก็จะเห็นความจริง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขอให้คุณมีความสุขกับสงกรานต์ของปลอมที่ประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเรายังคงยินดีต้อนรับคุณกลับมาที่กัมพูชาอยู่นะพี่ชายคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสวัสดีปีใหม่เขมรแม้ว่าคุณจะอยู่ที่ประเทศไทยก็ตามคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคริสคุณกำลังเข้าใจผิดพลาดครั้งใหญ่สงกรานต์ต้นตำรับแล้วจริงๆคือของเขมร คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคุณต้องลองมาสัมผัสเทศกาลอังกอร์สงกรานต์ของกัมพูชาดูสักครั้งได้โปรด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าครั้งหน้าคุณมีโอกาสมาเที่ยวสงกรานต์ที่กัมพูชาคุณจะรู้ว่าสนุกกว่าที่ประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคริสทำไมคุณถึงไม่อยู่ฉลองปีใหม่สงกรานต์ที่เขมรล่ะตอนนี้คุณยังสามารถกลับมาที่กัมพูชาได้อยู่นะเรายังคงยินดีที่จะต้อนรับคุณ หวังว่าจะได้เห็นคุณกลับมาเล่นสงกรานต์ที่กัมพูชาในเร็วๆนี้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคุณกำลังพลาดครั้งใหญ่คุณควรที่จะฉลองปีใหม่ที่เขมรสิทำไมคุณถึงเลือกไปที่ประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคริสระหว่างที่คุณอยู่ที่ประเทศไทยถ้ามีคนไทยบอกว่ากัมพูชานั้นเป็นประเทศที่มีแต่โจรคุณอย่าไปเชื่อเพราะไม่มีใครรู้จักเขมรมากกว่าคนเขมรด้วยกันเอง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสวัสดีปีใหม่คริสหวังว่าเราจะได้เห็นคุณกลับมาเล่นสงกรานต์ที่กัมพูชาโดยเฉพาะที่เสียมเรียบในเร็วๆนี้ ก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสรุปง่ายๆเลยนะคอมเมนต์แทบจะ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์คือจะออกมาดิ้นกันพลาดเลยนะครับรับกันไม่ได้ที่อยู่ดีๆ ฝรั่งที่ปกติก็ใช้ชีวิตอยู่ที่กัมพูชาแต่พอถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์ดันมาโผล่ที่ไทยซะอย่างนั้นนะครับจริงๆก็ไม่แปลกใจนะเพราะฝรั่งทุกคนในโลกเนี่ยก็อยากจะมาสัมผัสสงกรานต์ที่ประเทศไทยกันอยู่แล้วนะครับไม่มีใครหรอกที่เขาอยากจะไปสัมผัสสงกรานต์ที่กัมพูชา ซึ่งช่วงนี้เนี่ยนะก็กำลังรออยู่เลยนะครับรอคลิปของคนเขมรว่าเขาจะจัดสงกรานต์ออกมาเป็นแบบไหนนะซึ่งสงกรานต์เขาก็เริ่มกันแล้วนะครับเริ่มวันนี้เป็นวันแรกอย่างเป็นทางการคือหลายคนอาจจะงงนะครับเอ้าก็เห็นเขมรมันเล่นกันมาตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอตั้งหลายวันแล้วมันก็ใช่ครับ แต่พวกเขาก็ยังเล่นกันแบบไม่เป็นทางการทางการเนี่ยรัฐบาลเป็นคนจัดจะเริ่มตั้งแต่วันที่14นี้เป็นต้นไปถ้าใครเนี่ยอยากจะไปสัมผัสสงกรานต์แบบแห้งๆก็เรียนเชิญไปที่กัมพูชาก็แล้วกันนะแต่ส่วนตัวน้าก็คงจะไม่ไปแล้วก็คงจะเล่นอยู่ที่ประเทศไทยนี้เหมือนเดิมแล้วก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนที่เดินทางเข้ามาที่ประเทศไทยด้วยกันละกันนะครับหวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็ได้รับความประทับใจจากเทศกาลสงกรานต์ที่ได้รับการยืนยันจากยูเนสโกในครั้งนี้ด้วยนะจ๊ะ Happy New Year Enjoy สงกรานต์ in Thailand กันทุกคนนะจ๊ะแล้วทุกคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้น่าทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ 1-2 คอมเมนต์ด้วยส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของน้าแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ